มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ยินซุยให้เสือบินออกมาด้วยความเร็วสูงสุด มันหายเข้าไปในหมู่เมฆในไม่ถึง1 วินาที เมื่อเธอหันกลับไปเธอก็ไม่เห็นใครด้านหลัง เจ้าปล่อยให้ข้ารอเป็นเวลานาน เจ้าสมควรแล้ว ยินซูอีไม่ปล่อยให้เสือของเธอชะลอความเร็วลง เธอยังคงมุ่งหน้าต่อไป ยินซูอีมีแผนจะไปที่เกาะและรอฮันเซนอยู่ที่นั่น เธออยากจะรู้ว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่เขาจะไปถึงที่นั่น เสือปีกหยกของเธอเป็นซีโนเจนิกระดับมาคริส และมันก็เป็นหนึ่งในซีโนเจนิกมาคริสที่รวดเร็วที่สุด ดังนั้นมันไม่น่าแปลกใจที่เธอจะสลัดฮันเซนหลุดได้อย่างง่ายดาย ยินซูอีรู้สึกอวดดีขึ้นมา แต่เมื่อศิษย์ของปราสาทนภาคนอื่นบินผ่านเธอไป พวกเขาก็หันมามองยินซูอีอย่างแปลกๆ ข้ารู้ว่าข้างดงาม แต่พวกเขาไม่เห็นจะต้องมองข้าขนาดนั้น ยินซูอีคิด แต่หลังจากผ่านไปสักพักเธอก็รู้สึกตัวว่ามันผิดปกติ เธอรู้จักคนหลายคนที่สวนทางกับเธอไป และถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยได้มุ่งหน้าไปยังเกาะที่ขายซีโนเจนิกเท่าไหร่นัก แต่เธอก็ไม่เคยดึงดูดความสนใจมากขนาดนี้มาก่อน นี่มันมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับลักษณะภายนอกของข้าอย่างนั้นหรอ ยินซูอีสัมผัสแก้มและสังเกตชุดของตัวเอง แต่เธอไม่พบอะไรที่ผิดปกติ เธอยังคงมุ่งหน้าต่อไปและผู้คนก็ยังคงหันมามองเธอตลอดการเดินทาง ยินซูอีขมวดคิ้วและนำกระจกออกมาเพื่อลองส่องตัวเอง น่าแปลก มันไม่มีอะไรผิดปกตินี่นะ ทุกอย่างเป็นอย่างที่มันควรจะเป็น และข้าก็งดงามทุกครั้ง ขณะที่ยินซูอีขยับกระจกเพื่อส่องดูตนเองจากมุมที่ต่างออกไป เธอก็สังเกตเห็นเงาปริศนาด้านหลัง คนคนนั้นกำลังยิ้มให้เธอผ่านกระจก ซึ่งเขาก็คือฮันเซนนั่นเอง เจ้าขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ยินซูอีหันกลับไปมองฮันเซนที่กำลังนั่งอยู่บนเสือของเธออย่างสบายใจ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าทำไมคนอื่นๆถึงมองมาที่เธออย่างแปลกๆ ผู้คนนั้นไม่ได้มองมาที่เธอจริงๆ แต่พวกเขามองไปที่ฮันเซนต่างหาก ในตอนที่เจ้าให้เสือบินขึ้นฟ้าไป ข้าก็ขึ้นมานั่งบนหลังของมันเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าเจ้าจะพาข้าไปซื้อซีโนเจนีหรอกเหรอ หรือว่าข้าจะเข้าใจอะไรผิด ข้าไม่ได้เข้าใจเจตนาของเจ้าผิดอย่างนั้นใช่ไหม แฮนเซนยิ้ม เจ้าไม่ได้เข้าใจอะไรผิด ยินซูยีหน้าแดงและหันหน้าหนีฮันเซนมันทำให้เธอประหลาดใจอย่างมากที่ฮันเซนสามารถไล่ตามเธอได้ทัน เพราะแม้แต่กระเรียนพันขนหรือหยินซูซางก็ไม่สามารถไล่ตามความเร็วของเสือปีกหยกได้ ซึ่งฮันเซนเพิ่งจะกลายเป็นเอิร์นได้ไม่นานดังนั้น มันไม่มีทางเลยที่เขาจะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วแบบนี้ ความจริงแล้วฮันเซนไม่ได้มีความเร็วมากพอที่จะไล่ตามเสือปีกหยกได้ เขามีรองเท้าเขี้ยวกระต่ายอยู่ พวกมันเร็วยิ่งกว่าเสือปีกหยกแม้พวกเขาจะขาดความสามารถในการบินก็ตาม ในตอนที่เสือปีกหยกกำลังบินขึ้นไปฮันเซนได้ใช้รองเท้าเขี้ยวกระต่ายเพื่อกระโดดขึ้นไปบนหลังของเสือ หลังจากนั้นเขาก็ซ่อนตัวตนเอาไว้เพื่อให้ยินซูอีจะไม่สังเกตเห็น ยินซูอีรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสือปีกหยกนั้นรวดเร็วและพวกเขาก็ไปถึงเกาะในเวลาไม่นาน บนเกาะนี้มีซีโนเจนิกอาศัยอยู่มากมาย พวกมันแต่ละตัวดูเชื่องและไม่กระหายเลือดแต่อย่างใด แถมพวกมันส่วนใหญ่ยังเป็นชนิดที่สามารถบินได้อีกด้วย ยินซูอีพาฮันเซนไปที่สวนของตระกูลเธอ และที่นั่นก็มีคนออกมาต้อนรับพวกเขา ยินซูอีบอกให้คนอื่นๆกลับไปทำงานหลังจากนั้นเธอก็พาฮันเซนเข้าไปในสวนตามลำพัง เจ้าต้องการซีโนเจนิกระดับไหน พวกเรามีตั้งแต่ระดับบารอนไปจนถึงระดับมาคริส พวกมันทุกตัวถูกฝึกจนเชื่อง ดังนั้นพวกมันจะเชื่อฟังคำสั่งของเจ้า จริงๆ แล้วหยินซูอีอยากจะถามฮันเซนว่าเขายินดีจะจ่ายมากเท่าไหร่เพื่อจะซื้อซีโนเจนิกสักตัว ฮันเซนคิดและพูด ยิ่งถูกยิ่งดี ตัวไหนก็ได้ที่ใช้เป็นพาหนะแทนการเดินเท้า ฮันเซนยังอยู่ในจักรวาลจีโน่ได้ไม่นาน และมันก็มีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายภายใน God Sanctuary ที่ยังไม่ได้วิวัฒนาการ ฮันเซนจึงไม่อยากสูญเสียทรัพยากรมากเกินไป เพราะยังไงซะฮันเซนก็คิดจะล่าซีโนเจนิกด้วยตนเอง และมันก็มีโอกาสที่เขาจะได้รับวิญญาณอสูรประเภทสัตว์ขี่ ซึ่งวิญญาณอสูรยังไงก็ดีกว่าซีโนเจนิกที่ถูกฝึกเป็นไหนๆยินซูอียิ้มและพูด อย่าได้กังวล พี่สาวของข้าบอกให้ข้าลดราคาให้กับเจ้าได้อย่างเต็มที่ เจ้าจะหาราคาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ฮันเซนส่ายหัว ข้าแค่ต้องการตัวที่บินได้เท่านั้น มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแข็งแกร่ง เมื่อยินซุยเห็นว่าฮันเซนจะไม่ได้ล้อเล่นเธอก็หยุดคิดไปครู่หนึ่ง ตัวที่ถูกที่สุดก็คือกระเรียนหยกรัตติกาล พวกมันมีขายในทุกๆร้านแต่ของพวกเราต่างออกไป เจ้าได้เห็นนกกระเรียนหยกรัตติกาลของศิษย์พี่กระเรียนใช่ไหม โดยปกติแล้วพวกมันจะเป็นแค่ระดับบารอน แต่ตัวนั้นเป็นระดับเอิญซึ่งเป็นของพวกเราเอง ถ้าอย่างนั้นข้าจะเอากระเรียนหยกรัตติกาลที่เจ้าว่า ฮันเซนไม่อยากเรื่องมาก ยังไงมันก็เป็นแค่สัตว์ขี่ดังนั้นมันคงจะไม่มีอะไรพิเศษไม่ว่าเขาจะจ่ายมากสักแค่ไหน เจ้าควรจะไปเลือกมันด้วยตนเอง พวกมันมีอยู่เป็นพันๆตัว ซึ่งพวกมันทุกตัวมีราคาเหมือนกันหมด ยินซูอีพาฮันเซนเข้าไปในบริเวณที่เป็นที่อาศัยของนกกระเรียนหยกรัตติกาล ฮันเซนประหลาดใจอย่างมากเมื่อเข้าไปในฝูงนกใหญ่ที่ดูเหมือนกับก้อนเมฆ ปราสาทนภาเป็นดินแดนที่ยิ่งใหญ่จริงๆ มันไม่ใช่ทุกๆที่ที่เขาจะเห็นซีโนเจนิกที่ถูกฝึกจนเชื่องมารวมกันมากขนาดนี้ การฝึกซีโนเจนิกตัวหนึ่งในช่วงนั้นยากยิ่งกว่าการฆ่าพวกมันซะอีก การฆ่าซีโนเจนิกระดับเอิร์นหรือมาควิสสักตัวง่ายยิ่งกว่าการฝึกซีโนเจนิกบารอนสักตัวให้เชื่อง มันถือเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ที่ปราสาทนภาจะมีซีโนเจนิกที่ฝึกจนเชื่องมากมายถึงขนาดนี้ ซีโนเจนิกพวกนี้มาจากไหนกัน ฮันเซนถามขณะที่มองไปที่ฝูงนกกระเรียนหยกรัตติกาล บางตัวถูกจับ บางตัวถูกเลี้ยง ถ้ำเสวียนเหยียนที่พวกเรากำลังจะไปเองก็มีซีโนเจนิกระดับเอิร์นอยู่ ถ้าเจ้าจับพวกมันกลับมาได้แบบเป็นๆ มันก็จะขายได้ราคาดียิ่งกว่าชิ้นส่วนยีนซีโนเจนิกซะอีก ยินซูยีพูด ฮันเซนพยักหน้าและเริ่มใช้ออร่าศาสตร์ตงเสวียนเพื่อสแกนฝูงนกกระเรียนรัตติกาล ไหนๆเธอก็ให้เขาเลือกด้วยตนเองดังนั้นเขาจึงคิดที่จะเลือกเอาตัวที่ดีที่สุด ฮันเซนสแกนพวกมันและพบว่าหนึ่งในพวกมันมีตัวหนึ่งที่ดูแข็งแกร่งกว่าตัวอื่น เมื่อเขามองไปที่มันเขาก็สังเกตเห็นว่ามันกำลังนอนอยู่บนพื้นหญ้าแต่มันดูไม่กระฉับกระเฉงเหมือนกับตัวอื่น เมื่อหยินซูอีสังเกตเห็นตัวที่ฮันเซนกำลังมองไปอยู่เธอก็พูด ตัวนี้เป็นระดับไวคาว มันเป็นซีโนเจนิกระดับบารอนในตอนที่ไวคาวคนหนึ่งจับมา ซึ่งในภายหลังมันก็ได้วิวัฒนาการเป็นไวคาวด้วยตัวมันเอง หลังจากที่ต่อสู้อย่างทรหดขาของมันถูกตัดขาดและปีกของมันก็ได้รับความเสียหาย แม้แผลของมันจะหายดีแล้วแต่มันก็ยังคงพิการ ความเร็วของมันเทียบได้กับระดับบารอนตัวหนึ่ง แถมมันยังไม่มีขาอีกด้วย มันจะบินขณะที่แบกสิ่งของหนักๆได้ไหม ฮันเซนถามขณะที่ตรวจดูนกตัวนั้น ได้ มันแข็งแกร่งกว่านกกระเรียนหยกรัตติกาลระดับบารอน แต่มันไม่มีขา ส่วนปีกของมันก็ได้รับความเสียหาย ยินซูยีพูดซ้ำ ดังนั้นมันคงจะบินเร็วได้ไม่กว่าระดับบารอนทั่วๆไป และความสามารถในการต่อสู้ของมันก็เทียบกับระดับระบายคาวตัวอื่นไม่ได้ ข้าเลือกมัน ฮันเซนไม่ได้มีแผนจะใช้สัตว์ขี่ทำการต่อสู้อยู่แล้ว นกกระเรียนหยกรัตติกาลที่ได้รับความเสียหายนั้นราคาไม่แพง ยินซูยีจึงให้ราคาที่ดีมากๆกับฮันเซน นกกระเรียนหยกรัตติกาลนั้นเชื่องมากๆและฮันเซนก็สามารถเรียนรู้วิธีสั่งการพวกมันอย่างรวดเร็ว เขาสามารถควบคุมการบินของมันได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากมันไม่มีขามันจึงลงจอดด้วยท้องของมัน และเนื่องจากปีกของมันได้รับความเสียหายมันจึงไม่สามารถบินตรงๆได้ และความเร็วของมันก็ไม่ได้เลิศเรออะไร โชคดีที่ฮันเซนไม่ได้คาดหวังสูงอะไรมากดังนั้นหลังจากที่เขาทำการซื้อเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็ขี่มันกลับไปที่เกาะของเขา นกกระเรียนหยกรัตติกาลตัวนั้นดูตื่นเต้นที่จะได้โบยบินอีกครั้ง มันส่งเสียงร้องออกมาอย่างรื่นรมย์ เจ้านกที่น่าสงสาร มันได้รับบาดเจ็บเพราะเจ้านายของมัน หลังจากนั้นมันก็ถูกทอดทิ้ง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงเชื่องและรับฟังคำสั่ง ฮันเซนถอนหายใจ เมื่อกลับถึงเกาะของฮันเซนก็ให้นกกระเรียนลงจอด แต่ก่อนที่มันจะลงถึงพื้นฮันเซนก็กระโดดลงมาจากหลังของมัน ท้องของนกกระเรียนชนเข้ากับพื้นขณะที่มันกระพือปีกอย่างลนลาน มันพยายามจะควบคุมตัวเองในการลงจอดแต่ความพยายามของมันไม่สวยนัก ฮันเซนมอบอาหารให้กับมันหลังจากนั้นเขาก็กลับเข้าไปในบ้าน ตอนที่จะไปถ้ำเสวียนเหยียนฮันเซนต้องการจะรู้ถึงระดับความแข็งแกร่งของตนเองในตอนนี้ เขานำของทั้งหมดที่ครอบครองอยู่ออกมา อาวุธจีโน่มนตาระดับเอิน วิญญาณอสูรรองเท้าเขี้ยวกระต่ายระดับประยุกต์ วิญญาณอสูรถุงมือมิงหมอกแดงระดับเอิน และมีดเขี้ยวผีสิงระดับราชัน ด้วยการที่มีมีดเขี้ยวผีสิงอยู่ วิชามีดเขี้ยวดาบก็ยังคงเป็นสิ่งที่พึ่งพาได้มากที่สุด แต่วิชามีดเขี้ยวดาบไม่ได้มีขั้นต่อไปให้ฝึกดังนั้นเขาจึงมีแผนที่จะฝึกวิชาจีโน่อย่างอื่นแทน ด้วยการใช้กระแสพลังของไฟเวทมนต์เต่าหยกและพลังเหรียญ ฮันเซนมีแผนที่จะคิดค้นวิชาจีโน่ตัวใหม่ขึ้นมา แต่เราควรจะใช้เหรียญหรือวิชาจีโน่ที่ดูเหมือนกับเหรียญ ฉะนั้นในตอนที่ใช้ตัวตนของดอลลาร์เท่านั้น ไม่อย่างนั้นคนอื่นก็อาจจะสงสัยได้ แต่เราควรจะคิดค้นวิชาจีโน่แบบไหนขึ้นมาดี ฮันเซนคิดเกี่ยวกับมันและไม่นานเขาก็เกิดความคิดบางอย่าง ไฟเวทมนต์เต่าหยกเน้นไปที่การจำกัดความเร็วของเป้าหมาย คนที่ถูกมันเข้าไปจะไม่สามารถบินขึ้นได้ ฮันเซนต้องการจะใช้จุดนั้นในวิชาจีโน่ตัวใหม่ของเขา แต่สำหรับการปรับปรุงวิชาเหรียญเป็นสิ่งที่เขาจะทำในภายหลัง ฮันเซนทดลองความคิดอยู่ภายในห้อง การรวมพวกมันเข้าด้วยกันไม่ใช่เรื่องยากเกินไป และเขาก็สามารถสร้างวิชาจีโน่ใหม่ขึ้นมาผ่านการทดสอบมาหลายต่อหลายครั้ง หลังจากที่ทำการทดสอบอยู่ทั้งคืน ในที่สุดเขาก็คิดค้นต้นแบบของวิชาจีโน่ตัวใหม่ขึ้นมาได้สำเร็จ มันเป็นสิ่งที่เขาสามารถใช้ได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร ตอนนี้ทั้งหมดที่เขาต้องทำก็แค่ปรับแต่งมันอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ฉันจะเรียกวิชาจีโน่นี้ว่าเตา ฮันเซนตัดสินใจ แต่เนื่องจากไม่มีเป้าหมายให้รองดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าวิชาเต่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ฮันเซนกลับไปพักผ่อนและเมื่อถึงเวลาเขาก็เดินออกจากบ้าน นกกระเรียนไร้ขากำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ฮันเซนป้อนอาหารมันอีกครั้งหลังจากนั้นเขาก็ขี่มันไปยังสถานที่ที่นัดหมายกันเอาไว้ ภายนอกถ้ำเสวียนเหยียนฮันเซนเห็นกระเรียนพันขนเฟิร์สเดย์พี่น้องตระกูลหยินมารออยู่ก่อนแล้วหยินซูซางพูด ซูอีต้องการจะติดตามพวกเราไปด้วย ข้าจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยของนางเอง ดังนั้นไม่ต้องกังวล เมื่อหยินซูซางพูดออกมาแบบนั้นมันก็ไม่มีใครคัดค้าน พวกเขาทิ้งสัตว์ขี่เอาไว้ข้างนอกแล้วก็เดินเข้าไปในถ้ำ เกาะเสวียนเหยียนดูเหมือนกับภูเขาไฟเล็กๆ ทางเข้าของภูเขาไฟนั้นเต็มไปด้วยถ้ำ ซึ่งแต่ละถ้ำจะนำไปในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป และพวกมันก็มีซีโนเจนิกจำนวนมากอาศัยอยู่ภายใน ซีโนเจนิกของถ้ำเสวียนเหยียนนั้นพิเศษมากๆ ซึ่งตัวที่พิเศษที่สุดนั้นถูกเรียกว่าวิญญาณหยกเสมือนวิญญาณหยกเสวียน สามารถเดินผ่านกำแพงและปรากฏตัวออกจากทุกซอกทุกมุมที่พวกมันต้องการ ซึ่งทำให้รับมือได้ยาก ดังนั้นเมื่อเข้าไปภายในพวกเขาก็ต้องระมัดระวัง เพราะพวกเขาอาจจะถูกวิญญาณหยกเสวียนซุ่มโจมตีได้ทุกเมื่อ ศิษย์น้องหาน นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าเข้ามาในถนนเสวียนเหยียน ดังนั้นระวังตัวให้ดี วิญญาณหยกเสวียนนั้นจะปรากฏตัวออกมาโดยไม่มีการเตือนใดๆ พวกเราจะช่วยเจ้าได้ไม่ทันเวลา ถ้าพวกมันพุ่งเป้าไปที่เจ้า ยินซูซางพูด ฮันเซนพยักหน้า เขาเปิดใช้ออร่าศาสตร์ตงเสวียนและคอยจับตาดูทุกๆอย่างรอบๆตัว การเคลื่อนไหวในรัศมี 10 เมตร ไม่สามารถหนีรอดจากสายตาของเขา พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำกว่า1ไมล์ โดยไม่พบซีโนเจนิกเลยสักตัว แต่ฮันเซนก็ไม่ได้ชะล่าใจ เขายังคงใช้ออร่าศาสตร์ตงเสวียนอยู่ตลอดเวลา แต่ทันใดนั้นฮันเซนก็เห็นมือหยกสีดำออกมาจากพื้น มันพยายามจะจับขาของหยินซูอี กรงเล็บสีดำของวิญญาณหยกเสวียนเป็นเหมือนกับมีด ถ้ามันจับขาของหยินซูอีได้แล้วก็มันก็จะฉีกขาของเธอได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าพวกเขาไม่ได้พบกับวิญญาณหยกเสวียนเป็นเวลานาน หยินซูอีจึงชะล่าใจและอีกอย่างเธอก็เป็นเพียงแค่วัยขาว เธอไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะตอบสนองได้ทันเวลา ฮันเซนเรียกมนตาออกมาและสั่งให้เธอยิงปืนออกไป หลังจากที่เสียงดังขึ้น กรงเล็บทั้งสองของวิญญาณหยกเสวียนก็แตกหักโดยกระสุนนั้น เมื่อกระสุนถูกเป้าหมายมันก็ทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้ วิญญาณหยกเสวียนดึงมือที่บาดเจ็บของมันกลับไปที่พื้นอย่างไร้ร่องรอย พื้นผิวของดินยังคงสมบูรณ์ราวกับว่ามือของวิญญาณหยกเสวียนไม่เคยมีมาตั้งแต่แรก ฮันเซนสังเกตว่าเขาสามารถสัมผัสตำแหน่งมือของวิญญาณหยกเสวียนที่หายเข้าไปในพื้นได้ นี่คือพลังของมนตาอย่างนั้นหรอ ฮันเซนรู้สึกแปลกใจ เมื่อมนตายิงถูกเป้าหมายมันเหมือนกับว่าเธอได้ติดเครื่องติดตามเอาไว้ ถึงมันจะไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรแต่มันก็มีประโยชน์มากๆ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ